คุณผู้ชมคะปัจจุบันเนี่ยธุรกิจเสื้อผ้าเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่นค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสำหรับผู้ชายผู้หญิงรวมถึงแฟชั่นของสินค้าแม่และเด็กเนี่ยปัจจุบันเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่ามีหลากหลายแบรนด์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการทำการตลาดผ่านทาง LINE Official Account ค่ะจะเห็นว่าในยุคนี้เนี่ยโหมีหลายแบรนด์ให้เราได้เลือกมากๆจริงๆนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยบางแบรนด์อยู่กับเรามานานมากๆค่ะที่เขามีการทำการตลาดกันผ่านทาง LINE ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นตั้งแต่ยุคของการใช้ LINE ส่วนตัวกลายมาเป็น LINE แอดจนในยุคปัจจุบันนี้ค่ะเป็น LINE Official Account ซึ่งสำหรับแบรนด์ที่อยู่มานานขนาดนี้นะคะแน่นอนว่ายิ่งอยู่มานานยิ่งทำให้ฐานลูกค้าเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นทำให้ฐานลูกค้าเติบโตมากยิ่งขึ้นค่ะในช่วงนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเขามีวิธีการมีเทคนิคอย่างไรที่สามารถมัดใจลูกค้าได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มสินค้าในเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่นค่ะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยอโปมีแขกรับเชิญคนพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ค่ะ Everyday Apparel นะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในช่วงนี้และในตอนนี้ค่ะอโปจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณเต้คุณชนาพัฒน์กฤติยานนท์ค่ะผู้ก่อตั้งแบรนด์ Everyday Apparel ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณเต้แล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะให้คุณเต้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ คือชื่อเต้ชนาพัฒน์กฤติยานนท์นะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Everyday Apparel ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์เสื้อผ้าผู้หญิงค่ะ จริงๆอะค่ะ คือทำแบรนด์มาประมาณเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วค่ะ ซึ่งตอนเริ่มบอกตามตรงว่าเราอะไม่ได้มีความรู้ด้านแฟชั่นเลย เราจบนิเทศศาสตร์
อืม
แล้วเราทำงานเอเจนซี่โฆษณาในตอนแรก แล้วการทำเสื้อผ้าเป็นเหมือนความชอบส่วนตัวที่แบบเราอยากจะเรียนรู้ไปเท่านั้น ในตอนแรกที่เต้เริ่มอะค่ะ ก็คือขลุกขลุกขลักๆ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน แล้วก็พอตอนเราเริ่มทำแบรนด์ เราก็ทำงานประจำควบคู่ไปด้วย จากนั้นพอสินค้ามันเริ่มขายได้ เริ่มมีกลุ่มลูกค้า แล้วมันเริ่มขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ เราก็ไม่สามารถจะแบ่งเวลาได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราตอนนั้นเราเลยทำมาประมาณปีกว่าค่ะ ก็ตัดสินใจที่จะออกจากงานประจำเพื่อมาลงร้านเสื้อผ้าเต็มตัว
อืม
ซึ่งสมัยก่อนจริงๆตลาดออนไลน์อ่ะ มันยังไม่ค่อยมีคนเชื่อถือนะคะว่ามันจะออกมาแล้วทำเป็นอาชีพจริงๆได้ แต่ว่าตอนนั้นเราก็แบบคิดว่าลองดูถ้าไม่ได้ก็กลับไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเสื้อผ้าที่เราเริ่มจากความชอบส่วนตัว ต้องการการแต่งตัวที่แบบเรียบง่าย แต่ว่าเน้น cutting ที่ดี สามารถลูกค้าซื้อไปสามารถใส่ได้นาน อยู่ได้แบบเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แบบเราทำแบรนด์นี้ขึ้นมา แล้วพอเราทำมีคนชอบด้วย ก็ทำให้แบรนด์มันโตขึ้น มีการบอกบอกปากต่อปากไป
มาจากความชอบส่วนตัวก่อนเลยเริ่มจากแบบเอ้ยมันจะมีเสื้อผ้าอะไรที่แบบตอบโจทย์เราได้บ้างก็คือต้องการความคุ้มค่าสินค้าดีๆที่มีคุณภาพอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของทางแบรนด์เองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอโปขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงตั้งแต่ในช่วงแรกเจ็ดปีที่แล้วในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายทำไมเราถึงเลือกมาขายออนไลน์เมื่อตอนเจ็ดปีที่แล้วค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ อ๋อ จริงๆเริ่มต้นเลยอะค่ะ คือแบรนด์เริ่มจากออนไลน์ล้วนๆเลยไม่ได้ ไม่ได้มีหน้าร้าน
อืม
ไม่ได้มีอะไรเลยอะค่ะ คือเกิดมาได้เพราะ ออนไลน์แล้วก็มี LINE เนี่ยค่ะช่วยให้แบบธุรกิจมันเกิดขึ้นมาได้เลยก็ว่าได้อย่างนั้นก็คือสมัยก่อนตอนที่เริ่มอะค่ะเราก็ขายทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ให้ลูกค้า add ไลน์เราเพื่อมาคุยกับเราหลังจากนั้นพอทำได้ประมาณปีหนึ่งลูกค้ามันก็มี LINE แอดใช่ไหมคะเราก็ migrate ลูกค้าไปแชทที่ LINE แอดเพื่อเอา Database อะค่ะไปทางนั้นแล้วหลังจากนั้นพอมี LINE แอดเราก็ย้ายไป LINE โอ เอ ก็ migrate ฐานลูกค้าเข้าไปให้กลุ่มลูกค้าเราค่ะหนาแน่นแล้วสะสมจากตอนแรกมาจนถึงตอนนี้อย่างเงี้ย
อืมเพราะว่าอันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเริ่มต้นจากอ่ะการมีหน้าร้านก่อนแล้วค่อยมาดูในเรื่องราวเกี่ยวกับการขายออนไลน์แต่อย่างของคุณเต้เองเนี่ยเริ่มจากออนไลน์เต็มตัวเลยตั้งแต่ตอนนั้น
ค่ะ ใช่เพราะจริงๆการขายออนไลน์อะค่ะมันเป็นเรื่องดีมากเพราะว่าทำไมคะมันไม่มี fixed cost ค่ะมันเป็นธุรกิจที่ตอนนั้นอะใครอยากจะลองก็ลองได้มันมีแบบโอกาสสำหรับทุกๆคนที่จะเข้ามาใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นเราบอกตามตรงว่าเราก็ไม่ได้อยากจะลงทุนและเราไม่ได้มีเงินทุนที่จะไปลงเราก็เริ่มจากออนไลน์แล้วค่อยขยายธุรกิจให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหลังจากขายออนไลน์แล้วอะค่ะก็เริ่มมันจะมีปัญหา gap ว่าลูกค้าอยากเห็นเสื้อผ้าของจริงเราจะต้องทำยังไงใช่ไหมคะเราก็เริ่มไปลงที่
อืม
multi-brand เรื่อยๆเมื่อมันโตขึ้นนะคะเราก็ขยายไปหน้าร้านมีหน้าร้านเองเข้าห้างตาม step ไปอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ต้องถามคุณเต้ต่อเลยค่ะว่ากลุ่มเป้าหมายของแบรนด์เราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นใครมีไลฟ์สไตล์แบบไหนแล้วก็มีพฤติกรรมในการซื้อสินค้ายังไงบ้างคะ
ก็ถ้าให้พูดถึงอยากพูดถึงไลฟ์สไตล์ของ character สาว everyday ก่อนนะคะว่าเรา aim ถึงผู้หญิงอะค่ะที่ชอบความเรียบง่ายแล้วก็มีความมินิมอลแต่ว่ายังใส่ใจในรายละเอียดและเน้น detail อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคนที่ชอบ value quality มากกว่าไม่ได้ชอบสินค้าที่ fast fashion จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่โดดเด่นก็คือเป็นลูกค้าที่แบบว่าชอบใส่อะไรที่มีคุณภาพใส่ได้นานแล้วก็สามารถใส่ได้เรื่อยๆเป็น timeless อย่างเงี้ยค่ะส่วนกลุ่ม target พวกอายุ income อะไรเงี้ยค่ะเราก็เอามาจาก database จากทั้งมันจะมี database จากใน LINE LINE โอ เอ นะคะแล้วก็ทางโซเชียลมีเดียก็คือกลุ่ม target หลักเราจะเป็นสาวอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า เป็นสาว working woman นะคะที่มีไลฟ์สไตล์อยู่ในเมืองหรือว่าชอบท่องเที่ยวพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆ target หลักของ target รองของเราก็จะมีสาวที่สูงวัยหน่อยทั้ง สามสิบห้าถึงสี่สิบ หรือว่าเป็นสาวมหาลัยก็เริ่มซื้อชุดของเราเหมือนกันก็คือหลักๆเราพยายาม target เสื้อผ้าเราให้ได้หลายๆกลุ่มมากขึ้นตามแต่ละ target ไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้ก็คือเอ่อกลุ่มเป้าหมายหลักของเราด้วยรวมถึงกลุ่มเป้าหมายรองด้วยเพราะฉะนั้นก็พยายามออกแบบมาให้แบบตอบโจทย์คนในทุกๆเจนมากที่สุด
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเราไม่ได้หว่านทั่วแต่ว่าเราอะพยายามออก product ให้มันเข้ากับแต่ละกลุ่มที่เขาจะสามารถซื้อได้เพื่อเปลี่ยนจากลูกค้าใหม่ให้มาเป็นลูกค้าประจำให้ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันเขากำลังนิยมกันเลยนะคะเป็นแบบ minimal minimal
ค่ะใส่ได้นานค่ะ
ใส่ได้นานใส่ได้บ่อยด้วยแล้วก็ยิ่งคุณภาพดีสินค้าดีลูกค้าก็ติดใจ
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าสิ่งที่นอกเหนือจากเรื่องราวเกี่ยวกับการออกแบบคุณภาพของสินค้าแล้วสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของการทำการตลาด
ใช่ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราจะสามารถมัดใจลูกค้าได้ฐานลูกค้าเก่าก็เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นขยายฐานลูกค้าใหม่ได้มากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันด้วยนะคะแต่ว่าในตอนนี้อยากจะถามคุณเต้ต่อเลยค่ะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมีแบรนด์ที่เติบโตขึ้นเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะแบรนด์ของคุณเต้เองก็มีทั้งหน้าร้านด้วยใช่ไหมคะในปัจจุบันนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
มีสาขาที่ไหนอะไรยังไงบ้างลองบอกเราได้ไหมคะ
ค่ะตอนนี้เต้มีหน้าร้านเลยเป็นหน้าร้านของตัวเองอยู่ที่เกสรนะคะเราก็จะมี pop-up ตามในห้างค่ะเป็นเซ็นทรัลชิดลมแล้วก็เอ็มโพเรียมอย่างเงี้ยค่ะ
มีปัจจุบันปัจจุบันมีหน้าร้านด้วยแต่ว่ายังเน้นการขายผ่านทาง
ใช่ค่ะ
LINE Official Account ด้วย
แน่นอนค่ะคือเรารู้สึกมองว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นมาได้คือจุดเริ่มต้นของเราคือออนไลน์เพราะฉะนั้นเราไม่อยากที่จะทิ้งมันไปอีกข้อดีก็คือช่องทางออนไลน์มันไม่มี fixed cost ค่ะ
อืม
ตลอดเวลาเราสามารถขายได้ตลอดแล้วก็มันไม่ต้องจ่ายค่าเช่าเพราะฉะนั้นเป็นช่องทางที่เราควรจะเน้นแล้วใครอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อได้ทุกที่อย่างเงี้ยค่ะ
สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ ใช่ค่ะก็เป็นการทำควบคู่กันไปมันก็ work ค่ะ
ค่ะทีนี้สัดส่วนการขายออนไลน์ก่อนที่จะไปเอ่อเปรียบเทียบกันว่าเอ้ยออฟไลน์กับออนไลน์เขามีสัดส่วนที่แตกต่างกันไหมเนี่ยต้องถามคุณเต้ก่อนเลยว่าเอ่อการขายผ่านทาง
ค่ะ
LINE Official Account แตกต่างจากการขายในช่องทางอื่นๆยังไงบ้างไหมคะในความรู้สึกของคุณเต้เอง
ก็จริงๆช่วงก่อนโควิดอะค่ะยอดขายส่วนใหญ่ของเราอะจะอยู่ที่หน้าร้านประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางออนไลน์ประมาณ สี่สิบ ใช่ไหมคะแต่ว่าพอมีเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นพฤติกรรมของลูกค้าเปลี่ยนไปค่ะทำให้เราต้อง shift มาโฟกัสที่ออนไลน์มากขึ้นแล้วก็ยอดขายหลักของเราอะก็อยู่ที่ออนไลน์แทนเพราะฉะนั้นการใช้ช่องทาง ไลน์ โอ เอ อะช่วยปิดการขายของเราได้มากแล้วก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมค่ะคือจากเมื่อก่อนนะคะลูกค้าอยากจะชอบแชทเข้ามาถามใช่ไหมคะจริงๆสังคมของคนไทย behavior ของคนไทยคือเป็นคนชอบแชทจะไม่ซื้อของเลยจากเว็บอะค่ะเมื่อก่อนเต้เคยลองทำเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าไปซื้อทางเว็บแต่สรุปว่า
ค่ะ อืมเขาก็แชทอยู่ดี
ลูกค้า ลูกค้าแคปหน้าจอของเว็บอะค่ะเพื่อมาถามในแชทอยากจะ
ค่ะ
confirm อีกทีอยู่ดีเราก็เลยมองว่าเอ้ยยังไงลูกค้าคนไทยอะค่ะชอบแชทอยู่ดีการปิดการขายในช่องนี้มันช่วยได้มากอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นนะคะพอช่วงโควิดไปเรื่อยๆพฤติกรรมลูกค้าเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มมีแบบว่า
อืม
comfortable ที่จะซื้อออนไลน์มากขึ้นแล้วลูกค้าก็มีแบบว่าเก่งขึ้นในการซื้อของออนไลน์กดอะค่ะทำให้ My Shop ที่เกิดขึ้นมาค่ะคิดว่ามันตอบโจทย์กับตอนนี้มากๆเหมือนแบบมาได้มาได้ถูกจังหวะอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าลูกค้าเมื่อก่อนจากแชทตอนนี้บางคนที่เขารู้ข้อมูลอะไรอยู่แล้วเขาก็กดไปซื้อที่ My Shop ได้เลย
อื
ค่ะแล้วก็ยิ่งเวลามีของเซลล์ใช่ไหมคะ
ม
ของ defect หรือมีคอลเลกชันใหม่ๆอะค่ะ เราสามารถอัปโหลดได้เร็วขึ้น แล้วลูกค้าจากแชทก็กดไปดูสินค้า ลูกค้าที่สงสัยสินค้าก็กดแชทมาได้เลย ทำให้มันเหมือนแบบว่าการซื้อมัน seamless มากขึ้นค่ะ ช่วยตอบโจทย์ในพฤติกรรมของคนไทยได้มากขึ้นเลย
อืมก็เหมือนกับว่าเรามีการนำเอาพฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยมาปรับใช้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอเรามีเครื่องมือดีๆ
ค่ะ
อย่างที่คุณเต้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ พอเริ่มมี My Shop ขึ้นมาก็จะทำให้ฐานลูกค้าเก่าของเราที่อ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าไซส์เขาใส่แบรนด์เราเป็นไซส์ไหน เขาก็สามารถกดเลือกซื้อได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ ถือว่าเต้รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นค่ะ จากที่ลูกค้าบางทีต้องแชทไปกดเว็บหรือเดินไปหน้าร้านใช่ไหมคะ ทีนี้เขาแชทแล้วลิงก์ไป My Shop กดซื้อได้เลย มันก็จะง่ายขึ้น แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆที่มันเอื้อค่ะ แล้วก็การจ่ายด้วยบัตรเครดิตและบิตไลน์เพย์อะไรเงี้ยค่ะ มันช่วยได้มากค่ะ
ค่ะทีนี้ค่ะอยากจะล้วงความลับคุณเต้นิดนึงได้ไหมคะว่าเอ๊ะหลังจากที่เรามีฐานลูกค้าเก่าอยู่แล้วที่เขารักรักแบรนด์ของเราอยู่แล้ว มีการสั่งซื้อเป็นประจำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยคุณเต้มีวิธีการในการขยายฐานลูกค้าให้ได้ฐานลูกค้าใหม่ยังไง โดยใช้ LINE Official Account บ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่าเราก็ดูแลทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ แต่ว่าสำหรับลูกค้าใหม่อะค่ะ เราจะพยายามฝังลิงก์เข้าไปในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเราเพื่อให้เวลาลูกค้ากดดูรูปดูอะไรจากโซเชียลลูกค้า add ลิงก์เพื่อเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลย หรือว่าอีกเทคนิคนึงก็คือเมื่อ add ไลน์ร้านแล้วจะได้คูปองส่วนลดสำหรับ welcome ก็ว่าไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ช่องทางอื่นๆก็คือเวลาเรามีหน้าร้านใช่ไหมคะ เราก็ตั้ง คิว อาร์ code ไว้ให้ลูกค้าสำหรับปิดการขายเพิ่มเติมภายหลังได้ด้วย สแกนเพื่อ add เพิ่มเพื่อนได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ทีนี้ก็ต้องอ่ะสมมุติว่าโปเป็นลูกค้าแล้วอ่ะโปเจอลิงก์ของคุณเต้กดเข้ามาเพิ่มเพื่อนแล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้เนี่ยอ่ะพอเขาสนใจสินค้าของเราแล้วเพิ่มเพื่อนเราแล้วได้คูปองอะไรเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ค่ะ
เรามีวิธีการปิดการขายยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆจะมีฟีเจอร์อยู่ใน ไลน์ โอ เอ นะคะ เป็น Chat Tag กับโน้ตที่ช่วยเราในเรื่องการโฟกัส การใส่ใจลูกค้าได้ค่ะเอ่อ Chat Tag เนี่ยเราก็จะแท็กลูกค้าว่าคนที่เป็น friend หรือคนที่เป็น member นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นโน้ตเนี่ยเราจะสามารถใส่ถึงแบบรายละเอียดของลูกค้าต่างๆ ว่าเขาชอบสินค้าประมาณไหนอะไรเงี้ย เพื่อให้แอดมินแต่ละคนดูแลลูกค้าได้แบบถูกต้องและต่อเนื่องอะค่ะ สำหรับลูกค้าคนนี้ชอบแบบนี้ต้องการตัดขาแบบนี้ คือเทคนิคเหล่านี้ค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเรากับลูกค้าสนิทกัน แล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็นมากกว่าแม่ค้าลูกค้ามากขึ้น เป็นเหมือนคนที่ดูแลด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขารู้สึกสบายใจที่จะซื้อของกับเรา นอกจากนั้นเราก็จะดูแลลูกค้าใน ไลน์ แบบว่า after sale service ทุกอย่างนะคะว่าเออใส่ไปแล้วไม่พอดีเปลี่ยนสินค้าให้ฟรี หรือว่าเออต้องการแก้ไขอะไรก็ทักแชทมาคุยกันได้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมในแง่มุมของลูกค้าเองเราก็น่าจะรู้สึกเหมือนแบบ เราไม่ได้มาซื้อขายเหมือนเรามีเพื่อนที่ให้คำปรึกษาด้วยเนาะเพราะว่าเวลาอ่ะอย่างที่คุณเต้บอกไปเมื่อสักครู่นี้เวลาเราติด
ใช่
chat tag หรือว่าโน้ตของลูกค้าแต่ละคนเนี่ยจะทำให้แอดมินทำงานง่ายขึ้นด้วยอย่างแรกอย่างที่สองเลยลูกค้าเองก็รู้สึกว่าอุ๊ยแบรนด์นี้เขาใส่ใจฉันจังเลยเขารู้ว่าเอ้ยเราชอบแบบสไตล์นี้ก็จะแนะนำโปรโมชั่นนี้ให้อันนี้ก็น่าจะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกประทับใจในแบรนด์ของเราด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ คือจริงๆหลักสำคัญในการขายออนไลน์อะค่ะ ก็คือเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า แล้วก็ใส่ใจลูกค้าค่ะ การใส่ใจทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สำคัญสำหรับเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยกันดูแลกัน แล้วก็ให้ลูกค้าอยู่กับเราได้นานๆค่ะ
ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับสมมุตินะอันนี้แบบประสบการณ์ส่วนตัวสมมุติว่าเราสั่งซื้อสินค้าสักอย่างหนึ่งแล้วแอดมินเขาสามารถตอบกลับเรามาได้ว่าส่งจะส่งที่อยู่เดิมเลยไหมคะอุ้ยมันรู้สึกประทับใจนะอันนี้ก็คือถ้าในระบบหลังบ้านเองเนี่ยแอดมินเขาก็จะมีการระบุไว้ตรงโน้ตใช่ไหมคะว่าอ่ะลูกค้าคนนี้ที่อยู่ตรงนี้จัดส่งตรงนี้ชอบแบบนี้มันทำให้ลูกค้ารู้สึกดีกับแบรนด์มากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ใช่ว่าเหมือนกับว่าเราเป็นขายของอัตโนมัติ แต่ว่าอันนี้คือเป็นแอดมินที่ช่วยตอบแล้วก็ใส่ใจลูกค้าจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็อย่างแบรนด์ที่แบบมีการเติบโตทางธุรกิจแอดมินก็จะมีหลายท่านอีกหนึ่งความสะดวกสบายก็คือ chat tag ที่เราติดให้กับลูกค้านี่แหละว่าอ่ะลูกค้าคนนี้มาจากสาขานี้ก็ระบุได้เลยอันนี้ก็สะดวกสบายด้วย
ค่ะใช่ ก็คือมันจะดูแลกันได้ต่อเนื่องมากขึ้น สมมุติไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนคนมาคุยแล้วไม่รู้เรื่องแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ฟีเจอร์นี้ก็จะช่วยให้แอดมินดูแลง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
สะดวกสบายแล้วก็มัดใจลูกค้าได้ด้วยนะคะทีนี้ต้องแอบถามเอ่อเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันนิดนึงที่ผ่านมาหืมโควิดนะคะอันนี้หลายๆคนน่าจะทราบกันดีอยากถามว่าในวงการเกี่ยวกับของแฟชั่นเองเนี่ยจากที่สถานการณ์โควิดมีผลกระทบยังไงกับวงการแฟชั่นบ้างไหมคะ
ใช่ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ถามว่ากระทบไหมเต้ว่าจริงๆกระทบทุกวงการอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องอยู่อย่างปรับตัวแล้วก็เอาตัวรอดให้ได้ในช่วงนี้ค่ะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเต้เน้นการขายที่หน้าร้านเป็นหลักๆ เพราะว่าลูกค้า basket size จะมาซื้อเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอโควิดมาคนไม่กล้ามาหน้าร้านเราก็ต้องอุ้ม fixed cost ไว้อยู่ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะ manage ยังไงให้เรารอดต่อรอดต่อไปได้แล้วมีกำไรต่อไปได้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เน้นการขายช่องทางออนไลน์ ให้ลูกค้าแบบว่า move จากเอ่อออฟไลน์มาอยู่ออนไลน์มากขึ้น มีการแชทไปบอกลูกค้า หรือว่ามีการโพสต์ หรือว่ามี interact ทางออนไลน์มากขึ้น หลังๆที่ทำมาในช่วงโควิดที่คิดว่า work เลยอะค่ะ ก็คือเป็นการไลฟ์จากโซเชียลมีเดียค่ะ ให้ลูกค้าจากเมื่อก่อนที่มีคอลเลกชันใหม่แล้วเขาจะไปที่หน้าร้าน แต่ตอนนี้ไปไม่ได้แล้ว เราก็ไลฟ์ให้ดูให้ preview สินค้าเลยว่าของจริงเป็นยังไง เนื้อผ้าใส่กับคนจริงๆที่ไม่ใช่นางแบบเป็นยังไง ลูกค้าจากนั้นพอดูเสร็จปุ๊บก็แชทมาซื้อได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็จะต้องมีการปรับตัวด้วย
ต้องปรับค่ะใช่
ทุกวิกฤตต้องมีโอกาส
ค่ะ
ค่ะ และในการทำการตลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงยุคปัจจุบันแบบนี้ค่ะ ทางแบรนด์ของคุณเต้เองมีการสื่อสารกับลูกค้าผ่านทาง LINE Official Account ยังไงบ้างไหมคะ
ก็คือเราจะ broadcast ข้อมูลไปให้ลูกค้าค่ะ ซึ่งตอบต้องขอบคุณเลยว่าตอนนี้ฟีเจอร์ในการ broadcast มันมีอะไรที่หลากหลายมากขึ้นทำให้ลูกค้าไม่เบื่อแล้วก็ แบบว่าไม่จำเจดูไปได้เรื่อยๆเพลินๆมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่เรา broadcast ก็คือจะเป็นคอลเลกชันใหม่หรือว่าสินค้าเซลล์ หรือว่ามีโปรโมชั่นพิเศษเราก็จะ broadcast เข้าหาลูกค้าเลย แล้วสิ่งที่มันดีก็คือเราสามารถฝังลิงก์เข้าไปในนั้นได้เลยให้ลูกค้ากดไปได้หรือว่าเป็น card base ให้ลูกค้าดู product หลายๆตัว ได้ในใน broadcast ครั้งเดียวโดยที่เขาไม่รู้สึกว่ามันรบกวนเขาเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในปัจจุบัน
ใช่ค่ะคือเราก็ต้องสลับไปเรื่อยไม่ให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันน่าเบื่อหรือจำเจเพื่อให้เขาแบบอยู่กับเราไม่บล็อกเราไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อันนี้ก็ใครที่ฟังอยู่ก็เอาไปใช้ได้นะคะสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆแบบนี้แต่ว่าจะบอกว่าทุกๆเทคนิคที่คุณเต้บอกเราไปเนี่ยเขาสามารถช่วยมัดใจลูกค้าได้จริงๆทีนี้ก็ต้องมาถามต่อแล้วล่ะค่ะว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงให้ลูกค้าประจำเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆ
ใช่ค่ะ เทคนิคก็คือการที่เราเก็บ Database ของลูกค้าเอาไว้อะค่ะเพื่อที่เราจะได้จดจำว่าลูกค้าคนนี้ซื้ออะไรใช้อะไรไปแล้วก็มีความต้องการหรือว่ามีอะไรพิเศษที่เราต้องใส่ใจเอาเอาไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง ในส่วนของ Chat Tag แล้วก็โน้ตอะค่ะจะช่วยเราได้มาก Chat Tag ก็คือใครที่เป็น Member เราก็แท็กเอาไว้เลยหรือว่าลูกค้าที่เป็น Friend เฉยๆเราก็แท็กเอาไว้แล้วก็ รายละเอียดที่อยู่หรือว่าความชอบของลูกค้าต่างๆอะค่ะเราโน้ตเอาไว้ทั้งหมดเลยเพื่อที่ทุกแอดมินนะคะสามารถมาดูแลลูกค้าได้อย่างต่อเนื่องเป็นใครก็คือไม่ใช่ว่าการดูแลจากคนนี้แล้วมันขาดหายไปสมมติว่าใครจะมาตอบก็สามารถต่อเนื่องได้เลยทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า เราดูแลแล้วก็ใส่ใจเขาอยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเป็นสิ่งที่ช่วยได้แล้วก็ให้ลูกค้ารู้สึกว่า เป็นเพื่อนกับเราจริงๆไม่ใช่เป็นแค่คนขายกับแม่ค้าปกติทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะน่าจะครบถ้วนนะคะสำหรับวันนี้ที่เราได้พูดคุยกับคุณเต้ไปแล้วก็โปเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะก็จะได้เทคนิคดีๆแบบนี้ค่ะถ้าจะให้สรุปเลยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่คุณเต้ได้พูดกับเราไปตั้งแต่ในช่วงต้นเลยนะคะว่านอกจากเราจะต้องผลิตสินค้าดีๆที่มีคุณภาพแล้วนะคะให้ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าให้มากที่สุดแล้ว detail เล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะทำให้ฐานลูกค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกค้าเก่าเนี่ยอยู่กับเราไปได้นานๆนะคะก็ใครที่รับฟังรับชมเราอยู่ตอนนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณได้นะคะซึ่งในวันนี้ค่ะต้องขอบคุณคุณเต้มากๆนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณเต้ค่ะคุณชนาพัฒน์กฤตยานนท์นะคะผู้ก่อตั้งแบรนด์ Everyday Apparel ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และอย่างที่คุณเต้ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทุกๆเทคนิคค่ะว่าเราสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าของเราได้ โดยมีเครื่องมือดีๆนะคะที่เป็นฟีเจอร์อยู่บน LINE Official Account ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Chat Tag หรือว่า Note นั่นเองค่ะ สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกๆธุรกิจของคุณ ส่วนในช่วงหน้าค่ะ วันนี้เราจะได้พบกับ LINE Certified Coach ท่านไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ